โอ้โห ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องครับ กับสุดยอดคันตีเหยื่อปลอมที่เท่ที่สุดแห่งปีครับ กับเจ้า Weebass FINO V สอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัว All New นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ โคตรสวย โคตรสวย โคตรเบา โคตรเหนียว อ่า ตัวนี้นี่คือแบบเป็นคันกระแสเดือดมากนะครับ มาเท่าไหร่ไม่เคยพอครับ อันนี้ก็ไปขอแบ่งร้านคนรู้จักมาได้อีกแค่เวทละ ยี่สิบ คันนะครับ อันนี้ล็อตที่สามแล้วอ่ะ คิดดูเดี๋ยยังไม่พ้นเดือนหนึ่งของปีนี้เลยนะครับ เรียกได้ว่า ออกมาต้นเดือนน่ะ อันนี้ต้องสั่งถึงสามล็อตอ่ะ คิดดูว่ามันขายดีขนาดไหนครับ กับสุดยอดคันตีเหยื่อปลอมจากค่าย Weebass ครับ กับเจ้า Weebass FINO V สอง นะครับ อี พี นี้ก็จัดให้แบบเอาใจสาวกคนชอบเบสเลยครับ เดือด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 อ่า อ่ะ มาต่อกันนะครับ พอดีตะกี้สายเข้านิดหน่อย อ่า มาวันนี้เราก็เลยรีบมารีวิวนะครับ ล็อตสามกับเจ้า Weebass FINO All New ปี สองพันยี่สิบสาม หลายคนถามพี่แบงค์มันใหญ่ไหมนี่ผมเทียบไปดูกับปากกาครับ เล็กกว่าปากกาอีกอะนี่โคนคันนะครับ เล็กกว่าปากกาลูกลื่นอีกอะแล้วความเบา โคตรเบา โคตรเบานะครับ และดีไซน์หืมไดว่าบาซอนมาเองเลยครับ ใส่ receipt แต่งให้จากค่าย Weebass แบงค์เป็น Toray Japan น้ำหนักเบา โคตรเหนียว แต่ว่าแรงสปริงตัวแรงงัดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เด้งเด้งดึงดึงเลยครับ คันตัวนี้นะครับ ผมเอาไป test มานะครับ โดนเปคูไซส์น่าจะเกือบ เจ็ดแปด โลได้ นี่คืองัดแบบงัดบินมาเลยอ่ะ งัดลอยมาเลยนะครับ ก็มีเข้ามาสอง weight เหมือนเดิมครับ ได้มา weight ละ ยี่สิบ คันเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นล็อตที่สามและน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่รู้จะไปหาจากที่ไหนมาให้แล้วนะครับ อ่า มีสอง weight เหมือนเดิมครับ weight แปดสิบเจ็ด กับ สิบ ยี่สิบ นะครับ เป็นคันสองท่อน เป็นคันเบสสองท่อนนะครับ weight แปดสิบเจ็ด นะครับ ตีเหยื่อ หก กรัมถึง สิบเจ็ด กรัม แต่ว่า weight แปดสิบเจ็ด ที่ผมเคยที่ผมเอาไป test นะครับ ผมว่าตีได้ตั้งแต่ ห้า กรัมเลยนะครับ สี่ห้า กรัมนี่ก็คือตีฉิวเลยนะครับ ใครที่จะเอาไปตีกบยาง กบกระโดดตัวเล็กๆ ตีกระดี่นะครับ เคาะปลั๊กผมแนะนำแปดสิบเจ็ด นะ ส่วน สิบ ยี่สิบ ครับ <coughs> weight แข็งหน่อยสำหรับคนชอบงัดครับ ตีเหยื่อ สิบ กรัมถึง ยี่สิบสี่ กรัมนะครับนะส่วนใครที่เป็นมือใหม่อะสมมุติว่าพี่ผมเป็นมือใหม่เลย เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มตีเบสนะครับ อยากจะตีเหยื่อปลอมแต่อยากได้คันเท่ๆ ราคาไม่แพงสักคันหนึ่งผมแนะนำว่าซื้อ weight แปดสิบเจ็ด ก่อน นะครับ weight แปดสิบเจ็ด เนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมการใช้งานนะครับ ตีกบยางได้ ตีปลายางได้ เดินหนอนเท็กซัสได้ เคาะปลั๊กได้นะครับ แล้วก็คันไม่แข็งจนเกินไป แต่ก็ไม่ใช่อ่อนขนาดว่าเราไปโดนปลาแบบ ห้าหก โล หกเจ็ด โล แล้วจะเอาไม่เข้านะครับ เอาเข้าครับ เอาเข้าแล้วผมว่ามันเป็น weight ที่กำลังดีนะครับ บางคนคิดว่าพี่ผมเอาแข็งไว้ก่อน แต่ปัญหาคือพอเราซื้อคันแข็งๆนะครับ เราซื้อคันแข็งๆแต่ว่าไปตีกบยางอย่างเงี้ย น้ำหนักเขาน้อย พอน้ำหนักเขาน้อยเนี่ยมันทำให้เราตีไม่ออก พอเราตีไม่ออกเราก็ยิ่งต้องใส่แรงเยอะ ใส่แรงเยอะเข้าไปอีก ใส่แรงเยอะเข้าไปอีก มันก็จะฟู่นะครับ มันก็จะฟู่นะครับ ฉะนั้นแนะนำว่าซื้อเวทสัก แปดสิบเจ็ด ผมว่ากำลังดีครับ ครอบคลุมการใช้งานนะครับ ก็จัดให้ราคาโปรเดิมครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทย หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทย หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นครับผม โอเค สั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ